สวัสดีค่ะ ราศีสุดท้ายแล้วนะคะ ชาวราศีมีนทุกคนนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างสบายดีไหมนะคะ สถานการณ์ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยดี ดูแลตัวเองด้วยนะคะ อ่ะโอเคนะคะ คลิปนี้จะเป็นความรักของชาวราศีมีนตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบห้ากรกฎาคมนะคะ เป็นการดูแบบภาพรวมไม่ได้เน้นไม่ได้เจาะจงท่านใดท่านหนึ่งเนาะ ก็ภาพรวมจริงๆนะคะ คงไม่ได้ตรงกับทุกท่านนะคะ เน้นการอ่าน energy ของไพ่เป็นหลักนะคะ ส่วนใครที่อยากดูดวงส่วนตัวเนาะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ แทนคำขอบคุณนะคะ แล้วก็ฉลองครบ ห้าหมื่น subscriber ด้วยนะคะ ก็จะลด หนึ่งร้อย บาทนะคะ ทุกอย่างเลยนะคะ ลองไปอ่านรายละเอียดใต้คลิปกันได้นะ โอเคค่ะ เริ่มกันเลยสำหรับความรักนะคะ ของชาวราศีมีนนะคะ ในวันที่หนึ่งถึงสิบห้ากรกฎาคมนะคะ จะเป็นอย่างไร ขออนุญาตไพ่นะคะ <coughs> ช่วยบอกความรักของชาวราศีมีน ในวันที่หนึ่งถึงสิบห้ากรกฎาคมนี้ค่ะ โอเค เริ่มเลยค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ห้าดาบ เนาะ Five of Swords การขัดแย้งนะคะ ดราม่านะคะ การคิดเยอะ การคิดมากนะคะ การรู้สึกว่ามีใครสักคนเอาเปรียบในความสัมพันธ์นะคะ หรือรู้สึกว่าไม่โอเคกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะคะ หรือจุดที่คุณอยู่เนาะ ต่อไป Father of Cups นะคะ คนที่คุณ อ่ะ คนที่ทำให้คุณรำคาญใจ อาจจะเป็นชาวราศีธาตุน้ำเหมือนกันกับคุณ มีนกรกฎพิจิก คุณอาจจะไม่ค่อยชอบที่เขาไม่แสดงความรู้สึกนะคะ เพราะว่า Father of Cups คนคนนี้เป็นคนที่เก็บความรู้สึกเก่งนะคะ คุณอาจจะไม่ไว้ใจเขานะ เพราะเป็นไพ่ Daughter of Swords ขึ้นมานะคะ ไพ่เด็กถือดาบ คิด ไม่ใช่ไม่เชิงคิดเยอะ แต่แค่ไม่ไว้ใจนะคะ ไม่ไว้ใจสถานการณ์ ไม่ไว้ใจในตัวเขานะคะ ส่องตลอดนะคะ ติดตามชีวิตตลอดนะคะ บางคนคุณอาจจะยังเป็นแค่คนคุยนะคะ ยังไม่ได้ อ่า ความสัมพันธ์อยู่ในขั้นที่ว่า อ่า เป็นแฟนกันนะคะ คุณก็เลยไม่ค่อยไว้ใจเขาสักเท่าไหร่ สี่ดาบ บางคนคุณอาจจะไม่ได้คุยกันแล้วด้วยซ้ำนะคะ หรือว่าเขาอาจจะเงียบไปจนทำให้คุณรู้สึกว่าไม่สบายใจ แล้วก็ไม่ชอบกับพฤติกรรมนะคะ ที่มันเกิดขึ้น อ่ะ ต่อไปขยายห้าดาบนะคะ Mother of Swords ขึ้นมา คือเขาเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่ค่ะ คุณเองก็อาจจะเป็นคนที่มีความคิดเป็นของตัวเองเหมือนกันนะคะ ก็เลยทำให้รู้สึกว่าอีโก้มันตีกัน หรืออีโก้ในตัวของคุณเองเนี่ย ไม่ค่อยชอบกับการที่เขามีพฤติกรรมแบบนี้นะคะ Seven of Cups เอ้ย Father of Cups ขยายด้วย Seven of Swords หรือเจ็ดดาบ คุณรู้สึกว่าคนคนนี้เขามีอะไรบางสิ่งบางอย่างปิดบังคุณอยู่นะคะ เขาปิดบังบางสิ่งบางอย่างกับคุณนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาน่าจะมีตัวจริงอยู่แล้ว มีใครอยู่แล้วนะคะ คุณคิดว่าเขาอาจจะดึงคุณเข้าไปไปเป็นมือที่สามของใครหรือเปล่านะคะ บางคนคุณอาจจะกลัวหรือกังวลในเรื่องของของรักสามเศร้า เพราะว่าคุณอาจจะมีอดีตในเรื่องของรักสามเศร้ามาก่อนนะคะ Son of Cups แต่ไพ่บอกว่าเดี๋ยวเขาก็ติดต่อมานะคะ ยังจะคุยกันไปได้เรื่อยๆนะคะ เขาอาจจะไม่รีบในความสัมพันธ์ก็ได้ เดี๋ยวมาดูกันว่าเขามีคนอื่นจริงๆไหมนะคะ หรือว่ามีเป็นแค่สิ่งที่คุณคิดไปเองเนาะ สี่ดาบเจ็ดถ้วยการหายไปของเขาคนนี้ทำให้คุณคิดเยอะคิดมากนะคะ คิดหนักมากเลยนะคะ คิดทุกอย่างที่จะมันจะเป็นไปได้นะคะ เดาหมดเดาทุกอย่างนะคะ ข้อเสียของเจ็ดถ้วยก็คือบางครั้งมโนเก่งนะคะ มโนเก่งจนเกินไปว่า เอ๊ะ ข้อเสียคือมโนเก่งกับเข้าข้างตัวเองเก่งนะคะ ไพ่ใบนี้ ข้อเสียคือคิดตามความเป็นจริงดูตาม อ่า ไม่ใช่ข้อเสียสิ ข้อแก้ไขของไพ่ใบนี้คือดูตามความเป็นจริงนะคะ จากสิ่งที่มันเกิดขึ้นดูจากพฤติกรรมเขาเป็นหลักนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าเขาคิดยังไงกับคุณเนาะ ไพ่ Magician ขึ้นมา คุณรู้สึกพยายามที่อยากจะเอาชนะเขาเขาชนะเขาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ คุณอยากจะคิดว่าคุณเป็นคนถูกนะคะ หรือว่าสิ่งที่คุณคิดเนี่ยมันถูกแล้ว เขาต้องเป็นแบบนั้นแน่ๆนะคะ หรือบางคนเขากำลังเล่นทริคบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้ได้ใจคุณอยู่นะคะ ทำตัวเหมือนว่าได้มายากๆนะคะ จริงๆแล้วไม่มีอะไรหรอกนะคะ ทำตัวเหมือนมีอะไรแต่จริงๆคือไม่ได้มีอะไรปิดบัง เขานะคะ คนนี้อาจจะมีคนอื่นที่คุยอยู่ด้วยนะคะ ไพ่ Son of Wands แต่ว่าอาจจะยังไม่ใช่แฟนนะคะ อาจจะยังเป็นแค่คนคุยเหมือนกันกับคุณนะคะ หรือคุยคุยกันอยู่ Mother of Pentacles เขาเป็นคนรักคนยากนะคะ ก็คือไม่ว่าทั้งคุณและเขาเป็นคนรักคนยาก ข้อเสียของคุณทั้งคู่ก็คือเป็นคนที่ไว้ใจใครยากเหมือนกันนะคะ กว่าจะรักใครได้สักคนต้องเช็คแล้วเช็คอีก ตรวจแล้วตรวจอีกนะคะ แต่เมย์ไปอ่านมาอันนี้ไม่รู้ว่าจริงไหม เขาบอกว่าชาวราศีธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก โดยเฉพาะชาวราศีมีน คุณส่วนใหญ่แล้วคุณจะชอบคนที่เป็น toxic relationship หรือชอบคนที่แบบทำให้ความสัมพันธ์มันเป็น roller coaster ที่แบบมันต้องรอลุ้นตลอดเวลา อันนี้ไม่ไม่รู้ว่าจริงไหมนะคะ แต่ว่ามันเป็น เขาบอกมันเป็นนิสัยของชาวราศีมีน ซึ่งอาจจะไม่ได้ใช่ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนก็ได้นะคะ บางคนจะติดต่อกลับมาหลังจากที่ไม่ได้คุยกันนะคะ บางคนคุณน่าจะรอใคร บางคนที่เลิกกันไปแล้วติดต่อกลับมา ก็มีโอกาสได้ติดต่อกลับมานะคะ คนคนนี้บางคนอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะ แต่เป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่กว่า เป็นคนที่นิ่งกว่านะคะ เป็นคนที่ไม่แสดงออกอะไรทั้งในเรื่องของความรู้สึกนะ นี่คือ energy ที่เมย์ได้จากไพ่นะคะ ขยายเจ็ดถ้วย Father of Pentacles ไม่ผิดไม่แปลกที่คุณคิดมาก เพราะคนคนนี้ energy ที่ได้ที่เมย์ได้จากเขาคือเขานิ่งมากๆนะคะ นิ่งมากๆ นิ่ง นิ่งเกินไปนะคะ The Magician กับ The Tower แม้ว่า หนึ่งถึงสิบห้า มกราเอ้ยกรกฎานี้ คุณจะได้รับรู้ความจริงอะไรบางสิ่งบางอย่างถึงคนคนนี้ว่าทำไมเขาถึงเป็นแบบนี้ ทำไมเขาถึงนิ่งไป เขาถึงเงียบไปนะคะ สาเหตุที่เขาเป็นอย่างนี้จริงๆคืออะไร ถ้าเขามีคนอื่นนอกจากคุณนะคะ คุณจะได้รับรู้ มีโอกาสจะได้รับรู้ความจริงในช่วงแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้านะคะ น่าจะเป็นความจริงที่ทำให้คุณรู้สึกนอยพอสมควร บางคนอาจจะเป็นความจริงนะคะ เป็นบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกว่า รู้สึกผิดหวังกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ Daughter of Wands นะคะ แต่ความสัมพันธ์มันก็ยังเป็นเพื่อนกันได้ มันก็ยังคุยกันได้นะคะ ยังคุยกันได้ ยังศึกษากันได้ แต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นในรูปแบบที่คุณคิด ในแบบที่คุณหวังนะคะ ถ้าคุณรอให้ใครสักคนหนึ่งติดต่อกลับมา มีโอกาสจะติดต่อกลับมาค่ะ น่าจะไม่ได้คุยกันสักพักแล้ว บางคนอาจจะเลิกกันไปเป็นปีนะคะ แล้วอยู่ดีๆเขาติดต่อมาก็ได้นะคะ แต่ความสัมพันธ์ หนึ่งถึงสิบห้า เนี่ย มันยังไม่ไปไหนนะคะ ยังไม่ไปไหนเลยนะ Eight of Pentacles ขอขยายอีกหนึ่งใบ บางคนที่มันไม่ไปไปไหนนะคะ เพราะว่ากลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ กลัวที่จะมีความรักใหม่ๆ ก็เลยทำให้ไม่ไปไหนสักที ไม่กล้าขยับความสัมพันธ์สักที ไม่ว่าจะเป็นเขาหรือคุณนะคะ มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันหยุดอยู่กับที่ ไปไปมามานะคะ จะมาก็มา จะไปก็ไปนะคะ ส่วนใหญ่จะหายไปมากกว่ามานะคะ มันเหมือนกับว่า อ่า มันไม่ได้ดั่งใจคุณนะคะ ไพ่สองถ้วยเนี่ยขึ้นมาใต้สำรับนะคะ มีโอกาสถ้าเป็นคนเก่ามีโอกาสที่เขาจะติดต่อกลับมานะ คือจริงๆแล้วความสัมพันธ์คราวนี้นะคะ มันมีไพ่สองถ้วยขึ้นมาใต้สำรับ แต่รู้สึกว่ามันก็มีโอกาสที่มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันพัฒนาเป็นคู่กันได้ในอนาคต แต่หนทางมันไม่ง่ายนะคะ มันจะมีบททดสอบหลายๆอย่าง มันจะมีบทพิสูจน์เข้ามาพิสูจน์ความรู้สึกของคุณทั้งคู่ว่ามันใช่คู่กันจริงๆไหมนะคะ จักรวาลเขาจะทดสอบหลายๆอย่างนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายๆอย่างที่เขาเข้าจะมาทดสอบจิตใจของคุณทั้งคู่ ถ้าใช่ผ่านไปได้ ถ้าไม่ใช่นะคะ ถึงเวลาก็ต้องจากกันเนาะโอเค ต่อไปจะเป็นสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะคะ ตั้งแต่ชาวราศีเมษจนถึงชาวราศีมีนนะคะ ว่าบุคคลเหล่านี้ คนในราศีเหล่านี้เขาอยากจะบอกอะไรคุณนะคะ คนที่คุณคุยเป็นราศีไหน ก็รอฟังราศีนั้นนะคะ โอเค ขออนุญาตสับไพ่แป๊บหนึ่งนะคะ โอเค ชาวราศีเมษอยากจะบอกอะไรกับชาวราศีมีนคะ The Tower เขาจะบอก เขาจะมาบอกความจริงอะไรบางสิ่งบางอย่างกับคุณนะคะ น่าจะเป็นความจริงเป็นสิ่งที่ทำให้คุณช็อกพอสมควร ไม่รู้ว่าจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ไหม ก็ให้รอลุ้นเซอร์ไพรส์กันเองนะคะ ต่อไปชาวราศีพฤษภอยากจะบอกอะไรกับชาวราศีเมษ King of Wands กลับหัว เขารู้สึกว่าตอนนี้ชีวิตเขาไม่ได้อยู่ในจุดที่เขาต้องการ ไม่ได้จุดที่เขา plan ไว้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขา plan ไว้มันพังหมดนะคะ มันพลิกไปหมด มันพลิกผันไปหมดเลยนะคะ ทำให้เขารู้สึกว่า out of balance ก็คือไม่สามารถที่จะ balance ตัวเองได้นะคะ เอาเป็นว่าถ้าคุณยังรักกันอยู่ ถ้าช่วงนี้เขามามาหายหาย มันไม่มีความ balance ในความสัมพันธ์ ถ้าเขาไม่ได้มีคนอื่น พยายามให้กำลังใจกันและกันนะคะ เนาะ พยายามคุยกัน Nine of Coins อันนี้คือชาวราศีเมถุนที่อยากจะบอกคุณ เขาจะบอกเขาไม่อยากโสดแล้วนะ เขาอยากจะเป็นมากกว่านี้นะคะ อยากจะเป็นมากกว่าเพื่อน แต่บางครั้งการตัดสินใจของเขา มันขึ้นนะคะ มัน มันตัดสินใจมาจากการที่เขาไม่อยากอยู่คนเดียวเพราะเขาเหงานะคะ หรือเขารู้สึกไม่มั่นคงกับการอยู่คนเดียว ดังนั้นก็ให้ระวังในเรื่องของการตัดสินใจปุ๊บปั๊บคบหรือคุยนะคะ เพราะว่าบางครั้งเราอาจจะกลายเป็นคนที่ไปแก้เหงาเขาได้นะคะ ไปคลายเหงาเขาชั่วขณะได้เนาะ ต่อไปชาวราศีกรกฎอยากจะบอกอะไรกับชาวราศีมีนนะคะ เขาจะบอกว่าเขามีความหวังกับคุณนะ เขามีความหวังกับความรักครั้งนี้ เขาไม่เคยท้อแท้ เขาไม่เคยหมดหวัง ถ้าคุณทั้งคู่ไม่ได้คุยกันเลิกกันไปแล้ว เขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่ เขาก็หวังว่าสักวันหนึ่งคุณกับเขาจะได้กลับมาคบกันนะคะ ชาวราศีสิงห์อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีมีน เขารู้สึกตัวว่าในอดีตที่ผ่านมา เขาไม่แฟร์กับคุณหลายๆเรื่องหลายๆอย่างนะคะ มันมีการให้และการได้รับที่มันไม่ balance เลยในความสัมพันธ์ในอดีตนะ เขารู้สึกเสียใจ เขารู้สึกขอโทษ แต่ว่าบางครั้งนะคะ ณ ตอนนี้เขาก็ยังไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ หรือทำตัวให้ดีกว่านี้ได้นะคะ ชาวราศีกันย์อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีมีน Eight of Coins นะคะ เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่แบบจริงจัง เริ่มต้นใหม่แบบจริงจัง ซีเรียสมากๆนะคะ อยากแต่งงาน อยากมีอะไรเป็นจริงเป็นจังร่วมกันที่มันสามารถที่จะสัมผัสได้ จับต้องได้นะคะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณ ต่อไปชาวราศีตุลอยากจะบอกอะไรกับชาวราศีมีน คิดถึงคุณนะคะ ไม่มีคุณแล้วเหงามากๆ ขาดคุณไปแล้วเหงาเหลือเกิน บางคนไม่มีคุณเหมือนถึงกับอยู่ไม่เป็น อยู่ไม่ได้ ก็มีโอกาสที่เขาจะติดต่อกลับมา แต่เขาเป็นคนขี้เหงา อันนี้ก็ระวังให้ดีนะคะ ต่อไปชาวราศีพิจิก อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีมีนคะ เขาจะบอกว่าเขาควบคุมตัวเองไม่ได้ในบางครั้ง บางครั้งทำให้คุณเสียใจ พลั้งเผลอไปเพราะการกระทำบางสิ่งบางอย่าง เขาเองยังไม่พร้อมในความสัมพันธ์นะคะ แล้วเขาทำมันพังหลายๆอย่างเนาะ ทั้งความรู้สึกของคุณ ทั้งความสัมพันธ์ เขาขอโทษนะคะ แต่ว่าตอนนี้เขาก็ยังไม่สามารถจะเป็นคนที่ดีกว่านี้ได้ ชาวราศีพิจิกเนี่ย เขาอาจจะ เคยนอกกาย มาก่อนนะคะ แต่อาจจะไม่ใช่นอกใจนะ อันนี้คือ energy ที่ไม่ได้จากไพ่ เนาะ คงไม่ได้ตรงกับทุกท่านนะคะ ชาวราศีธนูอยากจะบอกอะไรกับชาวราศีมีนคะ Temperance กลับหัว out of balance มากๆ ชีวิตเขาตอนนี้ยุ่งเหยิงไปหมดนะคะ วุ่นวายไปหมด มีหลายเรื่องหลายๆอย่างที่มันตีกันไปหมดนะคะ เขาจำเป็นที่จะต้องใช้เวลาในการกู้คืนความสมดุลในชีวิตของเขา กู้คืนในเวลา กู้คืนในสิ่งที่มันมีปัญหาอยู่ตอนนี้ให้ตัวเขาเองนะคะ ให้เวลาเขาหน่อย เข้าใจเขาหน่อยแค่นั้นเอง ชาวราศีมังกรเนี่ยจะบอกอะไรกับชาวราศีมีนคะ เขาจะบอกว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้เขาจะติดต่อกลับมา เขาจะกลับมาหาคุณเร็วๆนี้นะคะ โดยที่เขาเองอาจจะไม่ได้คิดหน้าคิดหลังสักเท่าไหร่ บางครั้งอาจจะมีคำพูดอะไรบางสิ่งบางอย่าง จากเขาทำให้คุณฟังแล้วคุณรู้สึกว่า อืม แบบนี้ก็พูดเนาะ แบบนี้ก็ได้เนาะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ รอฟังดูแล้วกันว่าเขาจะมาในรูปแบบไหน จะมาพูดเรื่องอะไรนะคะ ชาวราศีกุมอยากจะบอกอยากจะบอกอะไรกับชาวราศีมีน Three of Wands เขาอยากจะให้ความสัมพันธ์นี้ มันมีโอกาสที่ดีกว่านี้ บางคนเขารอโอกาสจากคุณ โอกาสที่สอง โอกาสที่สามในการแก้ตัว นะคะ เขารอคุณอยู่ อันนี้คือสิ่งที่เขาจะบอกคุณคือเขารอคุณอยู่นะคะ รอพัฒนาความสัมพันธ์ แล้วก็รอที่จะให้รอคุณให้โอกาสเขาอยู่ก็ได้ ชาวราศีมีนนะคะ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณ เขาจะบอกว่า มีนกับมีนเหมือนกันนะคะ เขาจะบอกว่าเขาเองตั้งใจลงทุนลงแรงกับความสัมพันธ์นี้พอสมควร เขาไม่อยากจะทิ้งมันไปตอนนี้ ไม่ว่าไม่ ไม่ว่ามันจะเป็นปัญหาในเรื่องของอะไรก็ตามนะคะ เขายังไม่อยากจะทิ้งไป ไม่อยากจะทิ้งคุณ ไม่อยากจะเสียคุณ ไม่อยากจะเสียความสัมพันธ์ ไม่อยาก ไม่อยากจะเสียมิตรภาพดีๆนี้ไป นะคะ เอาง่ายๆคือถ้าคุณคุยกับชาวราศีมีนเหมือนกัน เขาเองก็ยังอยากรักษาคุณไว้แบบนี้ คีปคุณไว้แบบนี้นะคะ แต่ว่ามันอาจจะต้องใช้เวลาในการก่อร่างสร้างความสัมพันธ์นะคะ กว่ามันจะผลิดอกออกผลเนาะ พอเป็นไพ่ธาตุดินค่อนข้างจะนาน ค่อนข้างจะใช้เวลานะคะ คงไม่ได้เร็วเหมือนไพ่ธาตุลม หรือไพ่ธาตุไฟนะคะ โอเค ไพ่อยากจะ แนะนำอะไรชาวราศีมีนนะคะ ในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้า กรกฎาคมค่ะ Love who you are นะคะ You are divine, delightful, and deserving of the wonderful things life had to offer. รักตัวเอง ยอมรับในสิ่งที่ตัวเองเป็นนะคะ รักที่ตัวเองเป็นแบบนี้ ทุกคนไม่ได้ perfect ทุกคนมีข้อเสียกันหมดนะคะ โอเค ต่อไป ชา Chameleon Spirit นะคะ act as if ต้องการอะไรแสดงออกแบบนั้น อยากจะให้คนอื่นดูแลคุณแบบไหน เข้าหาคุณแบบไหน เข้าหาเขาแบบนั้น treat คนอื่นในแบบที่คุณต้องการนะคะ เขาก็จะ treat คุณแบบเดียวกันเนาะ ถ้าคนที่เขาไม่ได้ treat คุณหรือไม่ดูแลคุณในสิ่ง ในจุดที่คุณต้องการหรือระดับเดียวกับคุณ ก็ให้เข้าใจไว้ว่าคุณกับเขา energy ไม่ตรงกันนะคะ สิ่งไม่เสมอกันเนาะ You deserve love you are lovable ไพ่คล้ายๆกับชาวราศีกุมเลยนะคะ บางคนชาวราศีมีน คุณอาจจะมีชาร์ตบางชาร์ตหรือดาวบางดวงอยู่ที่เป็นดาวใหญ่ๆดาวสำคัญอยู่ในราศีกุมด้วยนะคะ คุณคู่ควรกับความรักนะคะ คุณคู่ควรกับความรักดีๆนะคะ ความรักที่ทำให้คุณมีความสุข คนที่คุณ คนที่ทำให้คุณมีความสุข คุณคู่ควรกับความรักแบบนั้น Self acceptance นะคะ Nothing is more exhausting than endlessly working on yourself when you offer your whole being fully to love. <clears throat> um, self acceptance arises spontaneously. May I rest in our oneness, dear divine นะคะ ไพ่พูดถึงเกี่ยวกับการรักตัวเอง การรักตัวเองให้มากๆ ยอมรับตัวเองให้ในแบบที่คุณเป็นนะคะ ไม่ต้องพยายามเป็นคนที่ perfect ที่สุดเพื่อใครสักคนหนึ่ง ถ้าเขาใช่ยังไงเขาก็ต้องรักในแบบ เขาก็ต้องรักคุณชอบคุณในแบบที่คุณเป็นนะคะ การพยายามเป็นคนอื่นไม่ได้ทำให้คุณได้ความรักที่แท้จริงหรือความรักที่ดี การรักตัวเองเริ่มต้นจากการรักตัวเองจะทำให้คุณได้เจอความรักที่แท้จริง และเป็นความรักที่ทำให้คุณมีความสุขนะคะ โอเค ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณจริงๆที่คอยติดตามกันมาตลอด อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ ตั้งใจจะทำคลิปดีๆอย่างนี้นะคะ ต่อไปเรื่อยๆให้ทุกคนนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน ดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนะคะ ช่วงนี้โควิดระบาดหนักมากนะคะ เฮงๆรวยๆปังๆนะคะ ให้กำลังใจทุกคนนะ เจอแต่คนดีๆ เจอแต่รักดีๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย